สวัสดีครับ มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการสลากกินแบ่งรัฐบาล มีตัวเลขเด็ดๆมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยครับ โดยล่าสุดนั้นมีข่าวว่าที่กลางไร่มันสำปะหลังที่โคราชนะครับ มีหินเต่ายักษ์โผล่กลางไร่มัน ซึ่งแน่นอนช่วงนี้ใกล้วันหวยออกนะครับ แฟนๆก็ไม่ยอมพลาด จุดธูปขอหวยซะเลยนะครับ โดยเหตุการณ์นี้มาจากเพจข่าวโคราชได้ระบุว่าตะลึงพบหินเต่ายักษ์กลางไร่มันสำปะหลังนะครับ เหมือนเป๊ะจนนึกว่าถูกสาปเป็นหินนะครับ โดยไร่ดังกล่าวนั้นอยู่ที่ตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งชาวบ้านนั้นต่างแตกตื่นกันอย่างมากนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และก็ไม่พลาดทำการจุดธูปขอหวย ไม่แน่เจ้าพ่อเต่าเจ้าแม่เต่าอาจจะให้โชคก็เป็นได้นะครับงวดนี้ และตัวเลขนั้นก็คือเลข 887 ตัวเลข 887 นะครับ แอดมินนำเสนอเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ